สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชม นำเรื่อง การฉีดวัคซีนมาเล่าให้ฟังครับ แต่วันนี้จะพูดในแง่มุมของ มีการเยียวยาในกรณีแพ้วัคซีนโควิด สิบเก้า จะมีการเยียวยาย้อนหลังตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายน หกสี่ เป็นต้นมาเลยนะครับ สปสช.หรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติตั้งงบไว้ถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทเยียวยาแพ้วัคซีนโควิดนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรก็ไปชมกันในรายละเอียดที่จะเล่าให้ฟังตอนนี้ ข้อมูลและภาพนี้ได้มาจาก เพจรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลซึ่งได้โพสต์ข่าวนี้เมื่อ เมื่อวานนี้ครับทางเพจรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลและข้อมูลอ้างอิงจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับ เราก็จะแนบลิงก์เพจรัชดาธนาดิเรกนี้ไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ท่านได้อ่านอย่างละเอียดอีกครั้งส่วนเราจะสรุปสั้นๆให้ฟังพอได้ทราบเนื้อหานะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เพจรัชดาธนาดิเรกเพจของรองโฆษกรัฐบาลได้โพสต์ข่าว นะครับเกี่ยวกับการเปิด ลงทะเบียนฉีดวัคซีนสำหรับกลุ่มอายุ สิบแปด ถึง ห้าสิบ ถึง ห้าสิบเก้า ปีก็จะเริ่มลงทะเบียนฉีดวัคซีน สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับโดยมีการวางระบบรองรับนะ ก็สามารถ ลงทะเบียนรับการฉีดวัคซีนผ่าน ระบบหมอพร้อมทางไลน์นะ ทางไลน์แล้วก็นอกจากนั้นยังสามารถจอง วัคซีนผ่านโรงพยาบาลที่เรา อยู่ในเขตรับผิดชอบที่เรารักษาอยู่นั่นแหละ ผ่านอสมผ่านรพสตรวมทั้งช่องทางอื่นๆเช่น walk in ตามประกาศของจังหวัดด้วยนะครับในขณะเดียวกัน ก็พูดถึง ผลการศึกษาวัคซีนโควิด สิบเก้า ด้วยว่า วัคซีนที่ฉีดในไทย สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะ แต่หากได้รับผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์จากการฉีดวัคซีน และมีใบยืนยันอาการแพ้วัคซีนจากสถานที่ฉีดวัคซีนแล้วสปสช.หรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพร้อมเยียวยา พร้อมที่จะเยียวยาตามประกาศ คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติฉบับที่ห้าโดยจัดสรรวงเงินหนึ่งร้อยล้านบาทสำหรับช่วยเหลือเบื้องต้นสำหรับคนไทยทุกคนที่ได้รับความเสียหายจากการฉีดวัคซีนโควิดมีผลย้อนหลังตั้งแต่วันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมานะครับซึ่งขณะนี้มีสองเขต ที่เสนอข้อมูล การขอรับเงินช่วยเหลือคือสปสช.เขตหนึ่งเชียงใหม่และสปสช.เขตสิบอุบลราชธานี เขตพื้นที่อื่นอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลในส่วนของสปสชเขตหนึ่งมีผู้ยื่นขอเยียวยาสองร้อยสิบแปดรายจากจำนวนที่ฉีดวัคซีนไปแล้ว เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เข็มคิดเป็น ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ โดยส่วนใหญ่มีอาการเล็กน้อยเช่นไข้นิดๆอาการปวดเมื่อยตามตัวส่วนกลุ่มอาการที่ไข้สูงจะต้องนอนพักโรงพยาบาลคิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัจจุบัน ที่มีการรายงานยอดผู้ติดเชื้อจำนวนมาก เป็นประสิทธิภาพจากการตรวจเชิงรุกในหลายพื้นที่นะครับเพื่อเร่งคัดกรองแยกออกจากชุมชนนำผู้ป่วยเพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษา ซึ่งช่วยควบคุมและจำกัดการแพร่การระบาดของโรคได้เร็วยิ่งขึ้นโดยมีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เสี่ยง ในกรุงเทพมหานครแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบแปด โดส ทำให้มีการฉีดวัคซีนสะสมในพื้นที่กทม สี่แสนห้าหมื่นสองร้อยแปดสิบห้า โดส อันนี้ก็เป็นข้อความที่โพสต์ในในเพจรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาลเมื่อวานนี้นะครับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ